เหล็ก Flatbar เนี้ยเนี่ยมันเป็นเหล็กที่มีความหนาเป็นพิเศษนะ จริงๆอ่ะมันคือคล้ายๆกับเหล็กเพจหรือเหล็กพื้นนี่แหละ ก็คือแผ่นเหล็กเนี่ยมันจะหนากว่าเหล็กกล่อง ซึ่งตรงนี้คุณผู้ชมต้องบอกให้เลยว่าเราจะใส่เป็นแผ่นชินโคไลท์นะครับ ชินโคไลท์คือเป็นแผ่นคล้ายๆกระจกนี่แหละ แต่เป็นพลาสติกที่มีความหนาเป็นพิเศษ เขาเริ่มต้นตั้งแต่ 4 มิล 6 มิลนะครับ ซึ่งแผ่นตัวนี้ราคาจะค่อนข้างสูงกว่าแผ่นทั่วๆไปในตลาดนะครับ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านเดอะพราวเพชรทริกราชบุรีบายพาสหลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
หมู่บ้านเดอะพราวนะครับ ผมเคยไปต่อเติมหมู่บ้านเดอะพราวเนี่ยแถวแถววัดพันท้ายนรสิงห์ก็มีนะ แล้วก็มีที่จังหวัดราชบุรีด้วยนะครับ โครงการนี้เป็นโครงการที่ 2 ของเขาแล้ว ซึ่งโครงการแรกเนี่ยเขาน่าจะขายหมดแล้วแหละคุณผู้ชม โครงการแรกเนี่ยเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์น แต่ปัจจุบันโครงการ 2 เดี๋ยวนี้ต้องเป็นบ้านสไตล์มินิมอลนะครับมาทางนี้เลยคุณผู้ชมดูได้เลยนี่ ตรงนี้บ้านมินิมอลทั้งแบบทั้งโครงการเลย ซึ่งบ้านเดี่ยวสมัยนี้เนื้อที่ประมาณสัก 50 ตารางวาคุณผู้ชม เป็นบ้านที่กำลังฮอตฮิตแล้วก็ราคาแบบสัก4ล้าน5 5ล้านอะไรประมาณนี้ซึ่งจังหวัดราชบุรีนะคุณผู้ชมนะบ้าน 50 วาเดี๋ยวนี้ก็ 4-5 ล้านแล้วนะครับซึ่งบ้านหลังนี้คุณผู้ชมเป็นบ้านสุดซอยหัวมุมนะแล้วก็ถ้าเจ้าของบ้านเนี่ยเขาต้องการต่อเติมที่แบบเป็นหลังคา 2 แบบ หลังคาอันแรกนี่ก็คือเป็นหลังคาที่แบบเมทัลชีทฝ้าระแนงก็คือใส่ฝ้าระแนงนี่แหละตามปกติที่เราเคยทำเลยคุณผู้ชม แต่เป็นสไตล์มินิมอลคุณสามารถเลือกสีได้นะ เช่น คุณอยากได้สีแบบมินิมอลหรือกลมกลืนกับบ้านของคุณอะยกตัวอย่างเช่นโครงเหล็กปกติแล้วเราจะมี2สี จะมีสีดำด้านกับสีขาวคุณผู้ชม ซึ่งดำด้านกับขาวเนี่ยเราแบบเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณอยากได้ที่เป็นแบบสีมินิมอลสีเดียวกับโครงการ คุณสามารถไปซื้อสีมาเองได้ หมายถึงว่าเรายกภาระให้ลูกค้าหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะซื้อสีมาเองเนี่ยบางคนมองว่ามันแพง แต่สีถังนึงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 500-700 บาท ซึ่งไม่ได้แพง และก็ถังนึงสามารถทาได้ทั้งโครงเหล็กเลยนะฮะก็คือไม่ว่าจะเป็นเสาแผงหรืออะไรพวกนี้ถังหนึ่งน่าจะอยู่นะครับถ้าไม่ได้หลังใหญ่จนเกินไปนะนี่เราคุยเรื่องหลังคา 50 ตารางวาอยู่นะครับถังหนึ่งอ่ะอยู่แล้วนะครับไปซื้อมาได้เอาสีที่คุณอยากได้นะครับหรือฝั่งตรงนี้คุณผู้ชมจะเป็นฝั่งโครงเหล็กของเรา เป็นหลังคาโปร่งแสงอ่ะตรงนี้ฝ้าระแนงคือทึบแสงเนาะสไตล์มินิมอลเลย ทึบแสงสีฝ้าระแนงก็เลือกสีได้นะครับ เช่นแบบเดิมทีเนี่ยเราจะเป็นแบบสีไม้สักทอง สีเป็นไม้สักหรือสีโอ๊กหรือจะเป็นสีขาวหรือจะเป็นสีเทาเรามีให้เลือก แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าอยากได้เฉดนี้สีอารมณ์ประมาณนี้ หรืออยากได้เหมือนเขาเรียกว่าอะไรเหมือนตัวบ้านอ่ะตรงนี้มันจะเป็นระแนงตัวบ้าน สังเกตเนาะคือบ้านสองฝั่งเนี่ยหน้าตาเหมือนกันคุณผู้ชมนะตรงนี้เป็นระแนงตัวบ้าน ซึ่งอยากได้สีระแนงเดียวกับตัวบ้าน ก็ไปขอเบอร์สีโครงการ แล้วก็ไปซื้อมานะครับหรือถ้าบอกว่าทางให้ทางแบบสอแสงทองเหมาไปเลยได้ไหมได้เราก็จะแบบเป็นเหมาไปเลยว่าโครงนี้เพิ่มค่าสีเท่าไหร่อะไรยังไง คุณลูกค้าก็ไม่ต้องมาปวดหัว ก็แค่ส่งเบอร์สีกับยี่ห้อสีให้กับเรานะครับตรงนี้เป็นทึบแสงคุณผู้ชม ตรงนี้โปร่งแสงกลับมาเรื่องเดิมโปร่งแสงถามว่าทำไมมันโปร่งแสงล่ะ เนื่องจากอยากได้แสงเนี่ยนะครับส่องไปที่ตัวบ้าน ซึ่งตรงนี้คุณผู้ชมต้องบอกให้เลยว่าเราจะใส่เป็นแผ่นชินโคไลท์นะครับชินโคไลท์คือเป็นแผ่นคล้ายๆกระจกนี่แหละ แต่เป็นพลาสติกที่มีความหนาเป็นพิเศษ เขาเริ่มต้นตั้งแต่ 4 มิล 6 มิลนะครับซึ่งความหนาของเขาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาใช้แบบเป็นแบบโครงสร้างที่เป็นแบบระแนงก็มีนะ แต่เป็นแผ่นซินโคไลท์นี่แหละนะครับซึ่งแผ่นตัวนี้ราคาจะค่อนข้างสูงกว่าแผ่นทั่วๆไปในตลาดนะครับทั่วๆไปถ้าเป็นโปร่งแสงก็จะเป็นพวกโพลีชีทนะครับหรือจะเป็นพวกโพลีคาร์บอเนตหรือจะเป็นพวกดีไลท์เป็นพวกบินิโกลเป็นแผ่นทึบแสงบ้างโปร่งแสงบ้าง พวกนี้เนี่ยมันจะเป็นพวกแบบแสงที่ส่องผ่านมาได้ในระดับหนึ่งตั้งแต่ 30% ถึง 70% ถามว่าทึบแสงนี่คือส่องผ่านได้ไหมมันเป็นทึบแบบขุ่นๆอ่ะไม่ได้ทึบแบบไวนิลหรือเมทัลชีทนะครับตรงนี้เนี่ยสามารถเลือกได้อยากให้แสงส่องผ่านมากส่องผ่านน้อยขึ้นอยู่กับเฉดสีอีกนะครับเช่นถ้าเป็นชินโคไลท์ถ้าคุณอยากได้สีแบบสีชาชาดำเลยอันนี้แสงผ่านน้อยแต่ถ้าคุณบอกว่าอยากเป็นสีขาวเส้นใสๆเลยอันนี้แสงจะส่องผ่านเยอะนะครับด้วยลักษณะโครงสร้างที่เราทำคุณผู้ชมเป็น โครงสร้างที่ใช้เหล็ก flat bar ไม่ได้ใช้แขนค้ำแล้ว เราพัฒนาการจากแขนค้ำไปแล้วเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคนใช้แขนค้ำแบบเราเนี่ยเยอะมากนะครับจริงๆเราก็ไม่ได้เป็นผู้ต้นตำรับหรือต้นคิดหรอกแต่เราดัดแปลงไงแขนค้ำของเราจะเป็นแขนค้ำแผงเนาะจะเป็นเหล็ก3x2 ข้างนอกนิ้วคูณนิ้ว2เส้นข้างในอย่างเงี้ยจะเป็นแขนค้ำแผงแต่ว่าปัจจุบันจะเป็นเหล็ก flat bar flat bar คือเป็นอย่างนี้ ก็คือแบบมินิมอลไงเข้าสไตล์มินิมอลเลยเป็นเหล็กยืดออกมาเป็นมินิมอลบางๆตรงนี้ก็เหมือนกันมินิมอลบางๆเห็นไหมอันนี้ก็เหมือนกันคือแบบเหล็ก flat bar เนี้ยเนี่ยมันเป็นเหล็กที่มีความหนาเป็นพิเศษนะจริงๆอ่ะมันคือคล้ายๆกับเหล็กเพจหรือเหล็กพื้นนี่แหละก็คือแผ่นเหล็กเนี่ยมันจะหนากว่าเหล็กกล่องอย่างตรงเนี้ยโครงสร้างเนี่ยเป็นเหล็กกล่องโครงหลังคาเป็นเหล็กกล่องนะครับหรือจะเป็นตรงเนี้ยเสาเนี่ยก็จะเป็นเหล็กกล่องผมจะให้ความรู้นิดนึง เนี่ยเป็นเหล็กกล่องเหล็กพวกนี้เนี่ยความหนามากสุดเขาเนี่ยประมาณ 3.2 มิลที่ผลิตจากโรงงานนะที่ซื้อได้ตามตลาดทั่วไปเนี่ย 3.2 มิล บางสุดก็ประมาณสัก 1.5 1.2 แล้วแต่ผมจะไม่ใช้เหล็กบางขนาดนั้นอันนั้นน่ะมันจะไม่แข็งแรงนะครับแต่คำถามต่อมาคือแล้วเหล็ก flat bar เนี่ยความหนาเท่าไหร่ ความหนาของเขาเนี่ยนะครับมีความหนาสัก 4 มิล 5 มิลก็มี 6 มิลก็มีขึ้นอยู่กับสเปคนะครับซึ่งความหนาที่เราออกแบบมาเนี่ยเพื่อที่จะให้รับน้ำหนักโครงสร้างหลังคาที่ยื่นออกมาได้นะครับ span ส่วนมากที่ใช้เหล็ก flat bar เราจะให้ที่ไม่เกิน 2 เมตรเหมือนเดิม คุณจะเป็นแขนค้ำก็ได้อะแขนค้ำคุณก็ใส่ไปเลยปิ้งปิ้งหรือคุณจะใส่ flat bar แต่ flat bar เนี่ยอาจจะต้องใส่ตามเหล็กจันทันเหล็กจันทันคือเหล็กอะไรเหล็กที่วิ่งตามแนวนี้นี่ที่วิ่งแนวนี้นี่คือเหล็กจันทัน เหล็กจันทันคือวิ่งตามแนวนี้ เราจะเสริมใต้จันทันเพื่อที่จะรับโครงสร้างหลังคาให้ เราเนี่ยสามารถยึดกับตัวบ้าน โดยที่ไม่มีอะไรมายื่นมาค้ำมาดันมาดึงนะครับมาดันคืออะไรดันนี่ก็คือแขนค้ำดันนี่คือแขนค้ำมาดึงคืออะไร มาดึงคือพวกสลิงหรือเหล็กที่มันแบบพาดกับตัวบ้านอ่ะแล้วก็ดึงขึ้นไปจะอยู่ด้านบนหลังคาส่วนมากนะครับแต่ปัจจุบันอะไรก็ได้ที่มันมินิมอลอะไรที่มันได้แบบมองไปแล้วแบบมันไม่เกะกะสายตา แขนค้ำบางคนบอกไม่ชอบนะบอกอุ้ยมันเกะกะมันเดินแล้วมันติดเปลี่ยนเป็น flat bar ไปเลย แต่ flat bar เนี่ยจะทำยากกว่า ช่างจะเสียใบตัดเนี่ยเยอะมาก ใครเป็นช่างจะรู้ดี คือเหล็กมันหนาคุณผู้ชม อย่างเหล็กกล่องเนี่ยหนา 3.2 มิลนะฮะ ยังไงใบตัดปืดมันก็อาจจะแบบตัดยากนิดนึงนะ 1.5 จะตัดง่ายมาก เพราะมันบาง แต่เหล็กพวกนี้มันจะหนาหนากว่า นะครับ พอมันหนาแล้วเนี่ย ปัญหาคือต้องบอกให้เลยว่ามันตัดยากและเปลืองใบตัดนะครับ ช่างก็ต้องบอกว่าเหล็กอ่ะมันอาจจะแบบไม่ได้สูงมาก แต่พอเอามาทำเป็นงานประดิษฐ์งาน handmade เนี่ยนะครับ มันจะต้อง วัดเข้ากับหน้างาน และต้องออกแบบดีไซน์ให้มันแบบมีความแข็งแรงที่สำคัญก็คือในการยึดติดอ่ะอย่างตรงนี้เพิ่มเหล็ก flat bar มา 3 ชิ้น จะยึดติดกับตัวบ้านเนี่ยมันก็ต้องเพิ่มพุกเพิ่มเพจเพิ่มทุกอย่างนะครับต่างจากแขนค้ำก็คือมีแค่ 2 จุดซ้ายขวาอะไรประมาณนี้แต่ถ้าใครอยากได้มินิมอลผมว่าแบบนี้ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับเดินมาเรื่อยๆคุณผู้ชม ต้องบอกว่าตรงนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของหน้าบ้านนะครับ ซึ่งหน้าบ้านเนี่ยเดิมทีเนี่ย เขาจะทำหลังคาโรงรถมาให้ทางโครงการเนี่ยนะครับเราสามารถทำหลังคาแบบนี้ได้ประจำอยู่แล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกให้เลยว่าสเปคแต่ละหลังเนี่ยผมมองนะใกล้เคียงกันนะครับ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับว่าต่อรองกับโครงการว่าแถมหลังคาโรงรถไหมอะไรไหมแต่ด้านข้างตรงนี้เขาไม่ได้แถม ท่านเจ้าของบ้านก็อยากได้แบบโปร่งบ้างทึบบ้าง ถ้าเราทำหมดเราก็ทำได้นะครับ เช่นเดียวกับหลังบ้านคุณผู้ชม ที่เราจะพาไปดูเนี่ยหลังบ้านเนี่ย เราจะใช้หลังคาเป็นไวนิลนะครับ ซึ่งหลังคาไวนิลเนี่ยต้องบอกให้เลยว่ามันมีหลายยี่ห้อหลายแบบนะครับ ซึ่งที่เราใช้ประจำเนี่ยก็จะเป็นยี่ห้อที่เราแบบสั่งประจำอยู่แล้วนะ จะมีความแบบความหนาเป็นแบบมาตรฐาน แล้วก็อายุการใช้งานเนี่ยก็จะได้มาตรฐาน เพราะปัจจุบันเนี่ยแผ่นไวนิลเนี่ยมีหลายบริษัทที่นำเข้ามานะครับแผ่นไวนิลเป็นแบบนี้มองขึ้นไปข้างบนเลยเป็นแผ่นขาวๆเป็นทึบแสงนะครับคุณจะเห็นว่าข้างหลังเนี่ยเป็นแบบมินิมอลขาวๆเหมือนหน้าบ้านเลย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยการต่อเติมเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาลง detail ในคลิปต่อไป การต่อเติมแบบนี้เนี่ยใช้งบประมาณไม่สูงเลย ยิ่งอยู่จังหวัดราชบุรีนะไม่ต้องลงเสาเข็มเลยเพราะดินเขาเนี่ยแข็งแรงอยู่แล้วโอกาสการทรุดตัวเนี่ยน้อยมากๆ และจะทำยังไงไม่ให้มันกระทบกับโครงสร้างตัวบ้านเดี๋ยวคลิปหน้ามีคำตอบนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลย ได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อย และวัสดุชิ้นใหม่ที่เราใช้นั่นก็คือเหล็ก flat bar อยากให้ทุกคนเนี่ย เริ่มนะครับมาใช้เหล็ก Flatbar เพราะว่าเราไม่ใช่ได้กำไรมากขึ้นนะงานยากกว่าเดิม แต่ผมรู้สึกว่ามันทรงคุณค่ามันได้ประโยชน์กับ ลูกค้ามากมากขึ้น แล้วก็เหล็กที่ใช้เนี่ยมันก็ดูไม่เทอะทะนะครับ ดูง่ายดูสวยดูแข็งแรงนะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมเหล็ก Flatbar ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับระแนงโป่งอะไรพวกนี้รับทำหมดนะครับของพวกนี้เนี่ยอยู่ได้เป็น 10 ปีนะ เพราะว่าเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์แล้วก็ทาสีเคลือบเป็นเกาะอีกนะครับประมาณนี้เนาะแล้วปัจจุบันมีระแนงหลายแบบมากๆเลยเป็นระแนงไวนิลอลูมิเนียมอะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลยนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้อยากต่อเติมบ้าน add ไลน์ด้านล่างตรงนี้ได้เลย งานต่างจังหวัดเราก็รับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดชลบุรีระยอง นครปฐมราชบุรี ประจวบคีรีขันธ์ฉะเชิงเทราปราจีนบุรี อะไรนะสระบุรีอยุธยาอยุธยานี่งานเยอะอยู่แล้วอ่ะปทุมธานีนนทบุรีนี่ปกติสมุทรสาครสมุทรสงครามปกติมากๆ เราเคยลงไปใต้สุดถึงหัวหินนะ ซ้ายสุดก็กาญจนบุรีเคยไปทำอยู่นะครับขวาสุดก็ระยองชลบุรีไล่ขึ้นมาทำหมดนะครับขึ้นเหนือก็ว่ากันไปนะครับอยุธยาสระบุรีเคยไปทำลพบุรีแล้วแต่เพชรบูรณ์นี่ยังใจไม่ถึงนะครับมันไกลไปหน่อย <laughs> คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพบกันใหม่ตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ